หน่วยคนหน่วย
ไว้ทำอะไรไว้แบ่งเหรอ
โงเลย
ไว้ตวงเหรอ
อืมครับ
ให้ออกมาแล้วเอาถ่านไฟฉายมาวางนะจ้ากไม่รู้วางถ่านไว้ในดวนหาไม่เจอจะให้เขาไปเปลี่ยนให้
หืม
ผมมีอาวุธปืนครับ
มีอาวุธปืน
เอามาทำไมปืน
เอามาทำไมจะไปยิงใคร
ไม่ผมจะไปหาลูกสาวที่ห้องล้างไง
จะไปยิงลูกเขย
ไม่ครับ
ฮะ
เนาะ
ฮะ
ลูกปืนนี่ก็ยากเนาะ
เอ้าเขาจะไปทำอะไรปืนไม่ใช่อยู่ดีๆไปยิงเอายิงเอาไม่ใช่บ้า
ผมมีปืนเดี๋ยวอยาก
เอามีปืนก็บอกผมมีปืนครับถูกจับก็คือถูกจับหนีเนี่ยมันพฤติกรรมมันร้าย
สองคนนั่นเหรอ
อ๋อสีคันดีๆเลยเลย ท่านที่ชูเดี๋ยวนี้ว่าอืมท่านมาแล้วมีนโยบายอะไร
อ่าครับผมเดี๋ยวมาห้องสืบเลยก็ได้ ครับผม
เส้น
โอ้
เส้นเพชรกระจัง
ชำระร่างกายเรียบร้อยเดี๋ยวไปต่อขึ้นอยู่ในไว้ที่เป็นฉีดที่ห้องไป
พี่ขับรถหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจทำไมครับพี่
มีอาวุธปืนครับ
มีอาวุธปืน จากเส้นทางที่พี่หนีไปเนี่ยประมาณกี่กิโลอะพี่
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่กิโล ตอนที่อยู่ในรถเนี่ยพี่พี่พี่นั่งไปกับใครอะพี่
กับแฟนครับ
นั่งกับแฟนนะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ค้นรถเราเนี่ยเจออะไรบ้างนอกจากปืนอะ
มีแค่ปืนครับ
อืม ทำไมถึงมีปืนติดตัวพี่
อ๋อมีไว้ป้องกันตัวครับ